ปลุกหญิงสาวให้ตื่น ขอกฟีดขอกฟีด เอ๊ะหรือว่าแถวแถวคอนโดของแฟนเราเนี่ยจะมีก่อสร้างวะเสียงอะไรวะเนี่ย ขอกฟีด ไม่ได้การแล้วเราจะต้องแบบรีบปลุกแฟนเราแล้วพาไปเที่ยวแฟนของเราจะได้ไม่ต้องทนกับเสียงก่อสร้างเราจะปลุกแฟนเราด้วยแตร ไอ้เสียงอะไรวะแม่งหนวกหู ใช้แตรก็ยังไม่ตื่นถ้างั้นใช้ประทัดอ่าจุดไม่ได้ใช้อันนี้ละกันบัวรดน้ำเอามาลดหน้าแฟนไม่ได้ให้ผู้ชายเอาให้ใครล่ะนาฬิกาปลุก เออก็ยังไม่ตื่นโทรสั่งอาหารให้แฟนแล้วก็อ่ะให้แฟนกิน โอ้โหไม่กินด้วยโอเคกูกลับบ้านละ กูไม่อยากได้คนนี้เป็นเมียไม่เอาแล้วดุเกิน เปิดแอร์โอ้โห ดุเกินไปเอาไก่ไป โอ้โหโอ้โหถ้ายื่นปากได้ขนาดนี้ถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะทำอะไรถ้าเป็นผมไม่หาแล้วแฟนนะเออ <laughs> ไปไปไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บแฟนเออหลังจากจุ๊บปิกาจูเสร็จก็มาจุ๊บแฟนเออโอ้ยกูโดนตบเลยอะไรเนี่ยอ๋อไม่ขีดนี่ไงจุดประทัดอ่า นานโยนทิ้งอีก อะผ้าห่มเอาผ้าห่มลงมันก็หยิบขึ้นเอาบัวรดน้ำให้เรียบร้อย เออ <laughs> เออพี่ขาพี่ขาสาวน้อยเวทมนต์ที่จะมาบริการพี่ยามค่ำคืนมาถึงหน้าห้องแล้วนะคะ สาวสวยพร้อมบริการยามค่ำคืนค่ะเปิดประตูเร็วไม่ใช่ฉันไม่ได้โทรเรียกคนนี้หน้าปกมันก็แค่โฆษณาชวนเชื่อค่ะพี่ของจริงนี่ค่ะหนูบอกเลยแซบเดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้เธอแล้วเธอก็กลับไปเลยไม่ค่ะหนูพร้อมบริการฉันให้สองเท่าเลยเอาเดี๋ยวหนูให้เงินพี่ก็ได้ค่ะเปิดประตูเร็วบ้าเอ้ยไม่น่าเกิดมาหล่อเลยสาวก็เลยติดใจเอาเอานี่ไปนวมต่อยให้หน้าตัวเองเละๆเออไม่เป็นไรค่ะถึงพี่จะหน้าเละแต่หนูพร้อมบริการไม่ไหวแล้ว <laughs> เอออันนี้ซ่อนซ่อนอะไร อีหยังวะอ๋อซ่อนบ้านอะไรประมาณนี้ เออ ซ่อนความรวยซ่อนแมวซ่อนโซฟาได้ ซ่อนอะไรวะเมื่อกี้จริงๆจะซ่อนโคมไฟเออได้อยู่ซ่อนประตูอ่าเป็นประตูไม้อ้าอ้าอ้า อย่างกับหนังสยองขวัญ เดี๋ยว โอเคซ่อนความรวยก่อนซ่อนผู้ชายได้ไหมไม่ได้ซ่อนหน้าตา ซ่อนแมว ซ่อนอะไรได้อีกอะซ่อนผู้หญิงได้ไหมไปเถอะ <laughs> เหลือสามชิ้นทำอย่างไรดีเออคิดไม่อ๋อนี่ไงซ่อนที่นอนแมว อ่ะไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองเดี๋ยวนะเปิดม่านได้ไหมเอ้านี่ไงซ่อนความรวยอ่าทีนี้ซ่อนประตู ผู้หญิงก็จะเปิดประตูมาสังเกตดู เอา ยังจะเอาอีกเหรอซ่อนจักรยานไม่ได้เหลืออย่างสุดท้ายมันจะต้องเอ้านี่ไง ซ่อนอาหารได้ไหมไม่ได้กินเอง เอออ้วนละทีนี้ทีนี้น่าจะได้ละมั้งหุ่นไม่ดีแล้วโอเค นี่คือว่าผัวฉันน่ะกำลังจะกลับบ้านแล้วนายรีบซ่อนตัวได้ไหมได้เลยปลอมตัวเป็นผู้หญิงได้ไหม เอ้ยยังไงดีวะ มีอูฐด้วยเหรอนี่แกใช้อูฐทำอะไรกันอ่าโอเคเปลี่ยนชุดนี้เองแล้วก็ใส่รองเท้าใส่ ถุงเท้าไหมไม่ได้ยังไงไปตรงไหนเข้าตู้เสื้อผ้าเข้าไปเข้าไปเร็วผัวมันจะมาแล้วเร็วเร็ว เร็วเว้ย อันนี้ยังไง เอ้ยอะไรเนี่ยเร็วๆดิไม่ทันละเอ้ย ไม่ผัวเธอมาขยะลงถังเออเข้าใจแล้ว เออเมื่อกี้อะไรอ๋อพับผ้าเหรอ แล้วก็ใส่ถุงเท้าได้ไหมไม่ได้ ไม่ทันอีกแล้วฮัลโหลลงถังขยะไม่ได้เอาลงชักโครกได้แอปเปิลลงชักโครกไม่ได้ลงถังขยะได้ผ้าผ้าผ้าเช็ดโต๊ะไม่ได้ผ้าเช็ดรอยเปื้อนอ่า โอเค เหลือถุงเท้าอูฐใส่ถุงเท้าไม่ได้ถุงเท้าทิ้งลงชักโครกใส่ไหนล่ะเฮ้ย เอ้ย เอ้ยใส่ไหนเว้ยผู้ชายออกหน้าต่างไปแล้วก็ใส่ถุงเท้าเอ้าไม่ทันใส่ถุงเท้าใส่ผมป้อมอ่าเหลืออูฐทำไงวะอูฐเกี่ยวอะไรอูฐไปเลยอูฐไปเหลืออูฐอ่ะเกี่ยวอะไรกับอูฐ เอออูฐขึ้นบนเตียงอูฐอยู่บนนี้อ่าเรียบร้อยนี่มันนรกหรือว่าอะไรอย่างไงทำไมห้องนี้มันร้อนจังเลยและนั่นมันโอ้โหต้นเหตุความร้อนอยู่ตรงนี้นี่เองก็เธอมันเซ็กซี่เธอมันฮอตในห้องนี้มันก็เลยร้อนไม่ปิดสวิตช์ตรงนี้มากินชาบูอะไรในห้องฮะไอจะกินอ่ะกินได้แต่ว่าชวนเราด้วยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้อ๋ออะไรเครื่องออกกำลังกายเหรอไม่เคยเล่นไม่รู้เรียกไม่ถูกเครื่องโยกเยกมีน้ำด้วยเอาเอาน้ำไปกินน้ำใส่หม้อชาบูเอออันนี้แผ่นแปะเจลหรือเปล่านี่ลดไข้อ่าเปิดตู้เย็นไม่ได้เออแตงโมใช้กรรไกรตัดไม่ได้เอ๊ะอะไรมีดนี่ไงมีดตัดแตงโมเออจะได้เย็นๆเปิดประตูเปิดแอร์ อ่าเปิดประตูตู้เย็นไม่ได้เอาน้ำไปตรงไหนดี อ่า น้ำให้คนที่กินซุกี้อยู่ ไม่ได้มีหนังสืออยู่ เอาหนังสือไปให้ใครอะไรอย่างไงอ่าเอาหนังสือไปให้ผู้หญิงอ่านแล้วก็เอากรรไกรเนี่ยมาตัดสายเออเอาไม่ใช่เหรอตัดสายโทรศัพท์เรียบร้อยลดอุณหภูมิห้องไปได้แล้วแล้วก็เหลือน้ำเนี่ยน้ำมันจะต้องทำอะไรเอ้าเปิดตู้เย็นได้เสยโอเค เหลือหม้อซุกี้ทำอย่างไรดีหม้อซุกี้ตรงนี้อะเมื่อกี้ผมโดนอะไรถอดปลั๊กหม้อซุกี้ไปแล้วแล้วก็เอาน้ำในตู้เย็นมาให้ผู้หญิงกินอ่าดับร้อนแล้วก็เปิดประตูอ่ะค่าไฟมาหนาวเลยทีนี้ช่วยให้พวกเขาใช้แชมพูจนหมดเอาไปให้ผู้ชายสระไม่เกี่ยว ฉันไม่มีผมก็เลยไม่ต้องสระหรือเปล่าให้หมาอ่าให้หนูน้อยอ่าให้คุณแม่ ให้แมงมุม เอาเกี่ยวอยู่นะเอาไปเปิดประตูไม่เกี่ยว ให้นก อ่าเปิด นี่ไงเอาวิกผมมาแล้วก็สระผมไปอ่ะผมปลอมก็ต้องสระด้วยเหรอเปิดทีวีเอ้ยเจอผีเจอผีในทีวีอย่างนี้บอกเลยจับขึงแล้วดึง ว่าแต่ผีมีสิทธิมนุษยชนไหมถ้าไม่มีก็บอกเลย <laughs> ผีก็ผีเถอะสระผมให้ผีสระผมให้ตุ๊กตาสระผมให้แจกันดอกไม้ เหลืออะไรอีกอะ สระผมให้ต้นไม้เอาเกี่ยวด้วยเว้ย อ่าเปิดหน้าต่างเจอคุณตาสระผมไปเปิดประตู เออเรียบร้อยสระไป ช่วยให้พวกเขาถ่ายภาพที่สวยงามเอิ่มอันดับแรกเอาเจ้าสาวออกไปจากเฟรม แล้วให้เพื่อนเจ้าสาวเนี่ยแต่งงานกับเจ้าบ่าวเฮ้ยไม่ใช่สิน่าจะเป็นให้เจ้าบ่าวแต่งงานกับเพื่อนเจ้าบ่าวมันดูแปลกๆนะโกนขนหน้าแข้งก่อนละกันเอาเอ๊ะอะไรเมื่อกี้ผมทำอะไรลงไปเอามือเจ้าบ่าวกับเพื่อนออกชุดต่อไม่เกี่ยวหน้าหน้าเจ้าสาวนี่มันไม่ใช่นะเนี่ยนี่เธออยากแต่งงานจริงหรือเปล่าหรือว่าเธออยากจะกลับไปโกนขนหน้าแข้งก่อนรองเท้าถอดออกได้ เอาไปไว้ไหนอะเปลี่ยนกับเจ้าบ่าวเหรอ เออมันต้องค่อยๆไล่ดูอะว่าเปลี่ยนอะไรได้บ้างซิปกางเกงปล่อยช้างน้อยมาแอนแอนเลยนะมึงเนี่ยเหลืออะไรอีก อะอะไรอะเมื่อกี้ผมโดนอะไรไปใครมองทันก็คอมเมนต์มาบอกทีอ๋อนี่ไงเขาทำมือแบบเป็นรูปหัวใจเขารักกันเหรอเอาดอกไม้มาให้เจ้าสาว เอาไป อ่า แล้วก็ อะเอามือออกเออจะได้แบบไม่รักกันอะถุงน่องให้เจ้าสาวยืมก่อน ถ้าเจ้าสาวไม่ได้ถุงน่องนี่แย่เลย อะใช่หน้าว่ะหน้าเพื่อนเจ้าบ่าวเออหน้าเจ้าสาวเนี่ยก็แปลกฮัลโหลอ่าใช่ใช่ใช่อย่างสุดท้ายคือเน็กไทเรียบร้อยทำความสะอาดห้องก่อนที่สามีเธอจะกลับบ้านทำไมในคลิปนี้มันมีแต่เรื่องราว เอ็น ที อาร์ วะเนี่ยยาหยีจ๋าพี่อยากจะรู้จริงๆเลยว่าน้องเนี่ย ชื่ออะไรจ๊ะอ๋อหนูชื่อเลิงลักนะลูกปืนค่ะโอ้ยชื่อน้องเป็นสิริมงคลมากพี่ว่าก่อนที่ผัวน้องจะกลับมาเก็บห้องกันเถอะอันดับแรกเก็บขวดเบียร์ โอเค เก็บมันเข้าไป เย่แล้วก็เปิดตู้เจออะไรใส่เสื้อผ้าไม่ทำความสะอาดพื้นนี่พวกแกทำอะไรทำไมมีแต่คราบผัวเขากลับมาผัวเขาจับได้หมดยัดเข้าตู้ไปผ้าห่มชุดแม่มีการใส่ชุดเซ็กซี่ นะอะไรอะ พอใส่ชุดแล้วทำไมทำไมทำหน้าหยีงงโน้ต โค้ดมาเยี่ยมบ้าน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 สามีกลับบ้านเอิม <laughs> ลบโน้ตทิ้งไปก่อนใครได้เมียอย่างนี้นี่โชคดีเหลือเกินขอให้เจริญเจริญนะพวกคุณทั้งคู่ เออขนมยังไงให้ใครกินให้ผู้หญิงกินเหรอแล้วก็ให้ผู้ชายกินอ๋อเป็นยาแบบบำรุงกำลังอะไรประมาณนี้ เอาผู้ชายโยนทิ้งไปผู้ชายเข้าตู้ยังไงอะยังไง ยังไงดีเออถีบผู้ชายออกไปขจัดปัญหาไปละเก็บเบียร์ไม่ได้ทิ้งเบียร์ผ้าเช็ดตรงไหนได้ฮัลโหล เออเช็ดโซฟาไม่ทันแล้วเหลืออย่างสุดท้ายหาไม่เจอ เอ๊ะเดี๋ยวที่พื้นเนี่ยจะเป็นรอยเท้าที่โซฟาจะเป็นมือวรยุทธ์ของพวกเจ้านี่มันช่างเหลือล้ำเหลือเกิน นี่ไงเก็บเบียร์ไว้ใต้เตียงเรียบร้อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ